คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณโอเล่จะมาเล่าเรื่องหลอนชวนขนลุกในคืนที่จำเป็นต้องนอนค้างในโรงแรมเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วครับ นี่ แม่บ้านชุดดำมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณโอเล่กันเลยครับสวัสดีครับคุณโอเล่
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ครับผมคุณโอเล่ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ่าโทรจากโคราชครับพี่แจ๊คครับ
โคราชหนาวไหม
โอ้ร้อนครับวันนี้ครับร้อนครับ
ยังไม่มาเหรอ
ยังครับ
อ่าเขาบอกว่าหลังวันที่สิบห้านี่จะเริ่ม เย็นๆเริ่มหนาวหนาวแล้วก็จะหนาวยาวไปถึงปลายปีแล้วนะ
ครับเมื่อเมื่อเมื่อสองสามวันที่แล้วก็ฝนตกนึกว่าอุณหภูมิจะลดก็ก็ไม่ลดครับก็วันนี้ร้อน ครับ
อดใจรอสักนิดนึง <laughs> เออคุณโอเล่กับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
<laughs> ครับ ใช่ครับครั้งแรกครับ
และปกติติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
ประจำครับแต่ว่าผมจะฟังย้อนหลังร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไม่เคยฟังสดเลย
ไม่ไม่ไม่เคยฟังสดมีสดวันนี้ครับพี่แจ๊คครับ
วันนี้วันนี้นะอ่าวันนี้ไงก็ต้องฟังสดเพราะว่าเราคุยกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
เออนะฮะคุณโอเล่ครับเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ชื่อโรงแรมสถานที่ตั้งแล้วก็เรื่องของเอกลักษณ์เฉพาะของโรงแรมเนี้ย เราไม่ต้องระบุไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่า เอ่อโรงแรมนี้คิดว่าทุกวันนี้ยังเปิดอยู่ไหม
อ่าทุกวันนี้ผมว่ายังเปิดอยู่ครับ
อ่าโอเค
เพราะว่า
อืม
หลังจากนู้นก็ได้แวะเวียนกลับไปอยู่แต่ว่าไม่ได้ไปไม่ได้กลับไปพักครับกลับไป <laughs> กลับไปหาข่าวอะไรประมาณนี้ครับ
กลับไปหาข่าวคือไปหาข้อมูลเรื่องนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าฝังใจมากนะเนี่ย
มันมันมันติดอยู่จะมันสงสัยอะครับ
อ๋อโอเค
ครับ
ถ้าผมถามดาวของโรงแรมนี่ประมาณสักกี่ดาวได้ครับ
ก็เป็นโรงแรมประมาณสักสามดาวไม่ได้ไม่ได้หรูอะครับหมายถึงว่าก็ก็พอครับ
โอเค โรงแรมสามดาวใน
ครับ
จังหวัดจังหวัดหนึ่งก็แล้วกันเนาะ
ครับ
ไม่ต้องพูดชื่อจังหวัด
อ๋อได้
ดีไหมหรือยังไง
คือคือถ้าไม่พูดชื่อจังหวัดมันอาจจะแบบว่าแต่ว่าอาจจะอาจจะพูดเพราะว่ามันมันเป็นในในกรุงเทพอะไรมันมันกว้างมาก
อ๋อโอเคโอเคงั้นเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่ในกรุงเทพ
มันกว้างมาก ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแต่บางอันที่มันเป็นลักษณะเฉพาะนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ
ได้ครับได้ครับ
อ่าซอยตรงไหนอะไรยังไงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
<laughs> โอเคโอเค เป็นยังไงครับเรื่องนี้แม่บ้านชุดดำครับ
ครับผม ครับก็สวัสดีพี่แจ็คแล้วก็ทีมงานแล้วก็อ่าสาวก The Ghoster ทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็คือเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ
ครับ
อ่าสมัยที่ผมเริ่มเข้ารับราชการใหม่ๆ
อืม
ตอนนั้นก็
อืม
อ่าไปบรรจุที่ทางภาคเหนือครับ
อืมอืม ครับ
คือที่ที่ที่เลือกภาคเหนือคือปกติผมเป็นคนชอบเที่ยวแล้วก็ชอบธรรมชาติ
อืม
ก็เลยเลือกไปที่ภาคเหนืออากาศมันดีอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
พอทำงานไปได้หกเดือนเนาะข้าราชการเขาก็จะมีอ่าระยะเวลาทดลองงานคือหกเดือน
อืม
นะครับพอผ่านหกเดือนปุ๊บเนี่ยก็คือผ่านทดลองงานทางต้นสังกัดนะครับกรมต้นสังกัดในกรุงเทพเนี่ย
อืม
เขาก็จะเรียกทุกคนที่อ่าบรรจุผ่านทดลองราชการเนี่ยเข้ามาอบรมอบรมแบบหลักสูตรข้าราชการใหม่นะหลังจากทำงานเสร็จอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
อ่าด้วยความที่ว่าผมบรรจุอยู่ทางภาคเหนือมันไกล
อืม อืม
นะครับก็เลยตกลงกับกับเพื่อนที่บรรจุพร้อมกันว่าเอาอย่างนี้ดีไหมเราน่าจะเดินทางก่อน
อืม ครับ
หนึ่งวัน
อืม
ไปหาที่พักในกรุงเทพอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินทางแต่เช้ามันเหนื่อยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ครับพอถึงวันนัดเสร็จสรรพก็ขึ้นรถกับเพื่อนจากทางภาคเหนือมาถึงกรุงเทพช่วงนั้นก็มาถึงกรุงเทพบ่ายๆประมาณสักบ่ายสองอะครับ
ครับ
พอไปถึงบ่ายสองก็พอเสร็จก็หาที่พักกันแต่ไม่รู้ว่าช่วงวันนั้นช่วงที่เราไปหาที่พักอะที่พักที่เราดูดูหาข้อมูลไว้อะเต็มทุกที่เลย
อืม
เต็มหมดเลยก็แปลกใจว่าเราก็ไม่ได้มีแผนสำรองเผื่อนะครับผมก็ก็เลยไม่เป็นไรที่เราดูไว้แล้วเราก็หาต่อไปเรื่อย
ครับ
ก็ผมกับเพื่อนก็หากันจนเหนื่อยครับจนแบบมันมันค่ำแล้วอะครับก็ยังไม่ได้สักที
อืม
นะครับผมก็เลยเอ่ยกับเพื่อนว่าเอางี้ก็แล้วกันได้ที่ไหนก็นอนที่นั่นไปก่อนแค่คืนเดียวเองไม่ต้องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ
ก็พอเดินไปไส้สักพักหนึ่งก็มีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งก็ตัดสินใจกับเพื่อนว่าเดี๋ยวเราลองไปถามดูเผื่อจะมีห้องว่างอะไร
อืม อืม
ครับผมก็เดินไปก็ถามครับขอโทษนะครับอ่าโรงแรมยังพอมีห้องว่างไหมครับอะไรเงี้ยพนักงานต้อนรับก็ตอบว่าอ๋อมีค่ะ
ครับ อืม
เหลืออยู่ห้องหนึ่งพอดีเลยค่ะเตียงคู่
ห้องห้อง ห้อง เหลือห้องสุดท้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับห้องสุดท้ายพอดีเลยเตียงคู่อยู่ชั้นสาม
อู้ตาย เออ อ่า
ผมก็อ๋อโอเคก็ดีใจมันด้วยการที่เราเดินมามันมันเหนื่อยนะครับมันมันอยากพักด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับ
แต่ แต่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยความเอ๊ะมันยังไม่มีไง แต่ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยมันต้องเอ๊ะแล้วไง
<laughs>
ถูกป่ะ
ครับใช่ใช่
ห้องสุดท้ายอะไรเงี้ยส่วนมากจะมันเออ
ใช่
เออ เออ เออ
ครับ
ครับ
ก็ก็พอพอเขาบอกว่าว่างแต่โดยส่วนตัวผมกับเพื่อนเนี่ยจะต้องไปดูห้องก่อนก็คือว่างปุ๊บก็จะไม่จองเลยก็ก็เลยบอกกับพนักงานต้อนรับว่าผมขอขึ้นไปดูห้องก่อนได้ไหมครับ
อืม ครับ
เขาก็บอกได้เดี๋ยวให้พนักงานขึ้นไปดูนะครับเขาก็พาขึ้นไปดูถึงตอนนี้ผมขออธิบายลักษณะโรงแรมหน่อยครับมันเป็นโรงแรมสี่ชั้น
อืมอืม ครับ
ครับ ซึ่งห้องที่ว่างมันอยู่ชั้นสาม
อืม
โรงแรมนี้มันจะมีบันไดขึ้นได้แค่สองทางคือ ไม่ทางขวาสุดก็ทางซ้ายสุด
ครับ
นะครับ พอพนักงานพาเดินขึ้นไปดูก็ไปดูห้องเผอิญว่าห้องที่ผมอยู่ที่ได้ที่ว่างครับ
อืม
มันเป็นห้องตรงกลางพอดี
ครับ
นะครับถ้าเราถ้าเราหันหน้าเข้าห้องห้องที่ว่างครับทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีอีกสามห้อง
อืม
ก็จะถึงบันได ทางขวามือเนี่ยก็จะมีอีกสามห้องที่จะถึงบันได
อืมอืม
ได้อยู่ตรงกลางพอดีครับ
เป๊ะ
เป๊ะเลยพอดีครับ
เออ
ก็ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็พนักงานก็เปิดประตูห้องให้ดูนะครับ
อืมอืม
ลักษณะในห้องนะครับห้องนี้จะเป็นประประตูห้องจะไม่อยู่ตรงกลางจะอยู่เอียงๆมาทางขวามือ
ครับ
นะครับพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ทางซ้ายมือเนี่ยครับ ก็จะเป็นเตียงที่ติดประตูห้องเตียงหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็ถัดไปอีกซ้ายมือก็จะอีกเตียงหนึ่งที่ติดผนัง
ครับ
นะครับส่วนทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นผนังห้องเลย
ครับ
ครับที่ติดกับห้องข้างๆครับ ด้านหน้าก็จะเป็นห้องน้ำนะครับพอเราดูห้องเสร็จสรรพ ปกติผมก็จะเป็นคนชอบชอบนอนเตียงที่ติดประตูอยู่แล้วครับปกติ
อืม อืม
ผมก็เล็งไว้เลยว่าเออผมนอนตรงนี้เพื่อนผมอ่ะเขาจะนอนด้านในเพราะว่า เขาปกติเขาเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ก็พอดูเสร็จสรรพปุ๊บเพื่อนก็หันหน้ามาถาม บอกว่าเฮ้ยว่าไงห้องนี้โอเคไหม ผมก็คิดอยู่แป๊บหนึ่งเอาไงดีเราก็เหนื่อยแล้ว แต่ก็ตอบไปเลยว่า ห้องนี้ไม่โอเคนะจะนอนไหม
อืม
เพื่อนก็ ด้วยความที่เหนื่อยอย่างว่าครับก็บอกว่าเออเออเออ นอนนอนไปเถอะแค่คืนเดียวเองอะไรมันก็
อืมอืมมันคงเหนื่อยแล้วว่าคงง่วงแล้วว่า
ประมาณนี้ครับ อ่าครับเหนื่อยแล้วครับ
เออ เออ
ก็ก็แล้วพรุ่งนี้เช้ามีประชุมเช้าด้วยครับ
ครับ
ก็อยากพักอะไรกันประมาณนี้ผมก็เป็นคนที่แบบไม่ขัดใจเพื่อนอยู่แล้ว อ่ะนอนก็นอนแค่คืนเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ พอโอเคตกลงกันแล้วก็ ลงกลับลงไปข้างล่างแล้วก็ ไปจ่ายตังอะไรเสร็จขนของขึ้นห้องเสร็จก็ไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีหลายคนบอกได้ยินเสียงผู้หญิงแทรกคืออะไรอ่ะ
นะครับ
ลองย้อนกลับไปฟังในทีมงานนี่นี่จริงๆหลายผมไม่ได้ยินนะ
<laughs> ปกติ
แต่ หลายคนในเนี้ยเนี่ย เหมือนเป็นเสียงผู้หญิงแทรกอ่ะ
ครับ
เออเออแต่ผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ยินเพราะว่าผมตั้งใจฟังอยู่โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้ามาเล่ามาสรุปสุดท้ายก็ได้ครับพี่แจ็ค
โอเคโอเคล
ครับ
งไปกินข้าว
ลงไปกินข้าวเสร็จครับเรียบร้อยกินข้าวเสร็จอะไรเราก็กลับขึ้นห้องครับก็อาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ก็นอนนอนกันปกติก็คุยกันแล้วก็ก็นอนผมก็ตั้งนาฬิกาปลุก
อืม อืม อืม
ตีห้าสามสิบ นะครับ ก็นอนกันปกติ พอนอนเสร็จก็ ไม่มีอะไรครับแต่ก็ไม่รู้ว่าผมมาหลับไปนานขนาดไหนครับ
อืม
มาสะดุ้งตื่นอีกทีหนึ่งคือมันมีคนเหมือนมีคนเปิดประตูแล้วเข้ามาในห้องนะครับ
อืม
เปิดประตูแอ๊ะแล้วก็เข้ามาในห้องแล้วก็ เหมือนเดินเฉียดเตียงที่ผมนอนเพราะปกติเตียงผมนอนติดประตูอยู่แล้วครับเปิดแล้วก็เดินเฉียด
อืม
ไป ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่ภาพที่ผมเห็นคือ ผมเห็นแม่บ้าน ชุดดำ
อืม
ผมปะบ่าวัยกลางคน
อืม
มือหนึ่งครับมือด้านซ้ายอ่ะถือถังเหมือนถังทำความสะอาดนะครับ
ครับ
และอีกมือหนึ่งครับ ไม้ม็อบทำความสะอาดครับ
ครับ
ทำความสะอาดในห้องผม ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็ก็เลยถามไปว่า ขอโทษนะครับ โรงแรมเนี่ยเขามีนโยบายให้แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดในห้องลูกค้า ด้วยเหรอครับ
เออ
อะไรประมาณเนี้ยครับ
ถ้าลูกค้าอยู่อ่ะเอาจริงๆไม่มีนะ
ใช่ครับ
เออ
<laughs> ก็ ก็ด้วยความที่แบบก็ผมก็ปกติแบบหมายถึงว่าเราไม่ได้คิดอะไรเยอะอะไรประมาณนี้ครับก็ถามไป
เออ เออ
เขาก็ไม่ได้ตอบสักพักเขาก็ค่อยๆแบบหันหน้ามาครับหันแต่หน้ามาครับ แล้วก็ยิ้มยิ้มแบบยิ้มแสยะใส่ผมอะครับ
อืม
ยิ้มแสยะใส่ผมก็ ไม่เป็นไรเรากัดฟันแล้วก็ลองถามเขาอีกทีหนึ่งเขาอาจจะเป็นแม่บ้านจริงๆก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ก็เลยก็เลยถามย้ำอีกทีหนึ่ง ว่าขอโทษนะครับ เขามีนโยบายให้แม่บ้านเนี่ยเข้ามาทำความสะอาดในห้องลูกค้าด้วยเหรอครับอะไรประมาณนี้
อืมอืม
ครับ สักพักหนึ่งเหมือนจะแค่อึดใจเดียวอะครับ แม่บ้านที่อยู่ทำความสะอาดอยู่ไกลพอประมาณนะครับ เหมือนเลื่อนเข้ามาประชิดติดเตียงผมเลยครับ
ครับ
แบบประชิดแบบคือสามารถมองเห็นรายละเอียดได้ทุกอย่างครับ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆหันหน้าแล้วก็ ยิ้มแบบแสยะยิ้มอีกทีหนึ่งครับ
อืม
คือถึงตอนนี้ผมเห็นรายละเอียดทั้งหน้าตาริ้วรอยฟันผมชุด อุปกรณ์ที่ทำความสะอาด แบบชัดเจนมากครับ
ครับ
คือคืออึ้งไปนิดหนึ่งนะครับ
อืม
ครับ สักพักก็ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับผมสักพักเขาก็ใช้มือครับยื่น
ครับ
แล้วก็เปิดประตู แล้วก็เดินออกไป ผมด้วยความที่แบบยังตกใจอยู่แล้วก็แล้วก็ขี้สงสัยด้วย ก็เปิดประตูตามออกไปอะครับ แป๊บเวลานี่ผมให้เกินไม่ไม่กี่เสี้ยววินาทีอะครับ
อืม
พอเปิดประตูไป พอผมมองด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย ไม่เห็นแม่บ้านครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นคนเนี่ย มันก็ต้องเห็นไม่เดินไปฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวา
ครับ
ส่วนด้านหน้ามันเป็นเป็นราวกั้นเป็นระเบียงไม่สามารถลงไปได้อยู่แล้ว
อืม
ครับ ก็เอะใจก็เก็บความสงสัยไว้ ก็ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ปิดประตูห้องล็อกแล้วก็ กลับเข้ามานอน
ครับ
คิดอย่างเดียวว่าตอนนั้นเราน่าจะตื่นสายแล้วก็แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาด แต่ก่อนผมจะนอนบนเตียงผม ไปดูโทรศัพท์ ช่วงเวลานั้นมันแค่ตีสองถึงตีสามเองอะครับ
อืม
ช่วงนั้นอะ
อืม
ก็คิดในใจว่า จะปลุกเพื่อนดีไม่ดีจะเล่าให้เพื่อนฟังดีไม่ดี
ครับ
ก็ตัดสินใจ คืนนั้นไม่เล่าครับแล้วผมก็นอนต่อ แล้วก็มาสะดุ้งตื่นอีกทีหนึ่งตอน ตีห้าสามสิบนาที
อืม
ที่ตั้งนาฬิกาไว้ครับ
ครับ
ก็ไปทำธุระส่วนตัวอาบน้ำอาบอะไรเสร็จแล้วก็เพื่อนก็ไปอาบน้ำเสร็จ แล้วก็พอเพื่อนอาบน้ำเสร็จเราเก็บของเสร็จกำลังจะลงไปข้างล่างก็เลย อ่าตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังแต่ด้วย
อืม
ด้วยความที่ว่าเพื่อนเนี่ยกลัวผีครับก็เลย ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเมื่อคืนเนี่ย กูฝันว่ามีแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดในห้องแต่น่ากลัวมาก
ครับ
เพื่อนผมอึ้งอยู่สักพักหนึ่ง
อ่า
ก็เลยตอบว่าเอาจริงๆนะ
อ่า
กูว่ามึงไม่ได้ฝันหรอก
เฮ้ย
เพราะเมื่อคืนกูก็เห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนกันเหรอ
ใช่
เออ
แล้วแล้วกูก็ยังเห็นมึงอ่ะคุยกับเขาอยู่
เฮ้ย
และเขาก็ยังยิ้มใส่แต่เขาไม่พูดคุยกับมึง
ครับ
ผมก็เลย แสดงว่า
ในห้องอะนะแสดงว่าเมื่อคืนที่เราคิดว่าเราฝันเนี่ยเพื่อนน่ะนอนดูอยู่ตลอด
ใช่ครับในห้อง ใช่ครับ
เห็นว่าเราคุยกับแม่บ้านชุดดำคนนั้นเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ย
ใช่
เออ
ผมก็เลย แสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้ฝันก็
ครับ
ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ผ่านไปพอผ่านไปเราเก็บของเสร็จเราลงไปข้างล่าง
ครับ
เรื่องมันยังติดอยู่ที่ใจครับ
อืม
มันยังฝังอยู่มันสงสัยนะครับ ก็ลงไปที่ตรงเคาน์เตอร์ครับเพื่อจะเช็คเอาท์ก็เลย ถามตรงพนักงานต้อนรับครับว่า อ่าผมสอบถามหน่อยนะครับว่า โรงแรมเนี่ยเขามีนโยบายให้แม่บ้าน ไปทำความสะอาดในห้องลูกค้าไหมครับ
อืม
เขาไม่ตอบครับ
ครับ
แต่ผมเห็นหน้าเขาแบบซีดๆแล้วแหละแต่ว่าเขายังแข็งใจอยู่เขาก็เลยเขาก็เลยถามกลับมาว่า
อ๋อ
อ่าแม่บ้านที่ว่านะเป็นลักษณะยังไงคะ
ครับ
ก็อธิบายให้เขาฟังครับว่าไปกลางคนใส่ชุดดำหน้าตาแบบนี้
อืม อืม
พอผมเล่าจบถึงตอนนี้ ผมไม่ได้คำตอบกลับมา
ครับ
เพราะผมมองดูหน้าพนักงานต้อนรับเขาเขาเหงื่อไหลแล้วก็หน้าซีดเหมือนจะเป็นลมแล้วครับ
ครับ
เขาก็น่าจะจะรู้เรื่องอะไรสักอย่างแต่ว่าผมเขาไม่เลือกที่จะอธิบาย
อืม อืมอืม
นะครับ ผมก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ถามต่อ
ครับ
นะครับผมดูอาการเขาแล้วเขาไม่น่าจะโอเคครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย พอออกจากโรงแรมเสร็จมันก็ยังมีช่วงระยะเวลา อ่าระยะหนึ่งนะครับผมก็เลย
อืม
ไปทำบุญไปทำอะไรเนี่ยแล้วก็อุทิศส่วนบุญนี้ให้ให้ให้แม่บ้านไปคงคิดว่าไม่ใช่คนแน่ๆ
อืมอืม
ครับ
อืมโห
พอหลังจากนั้นก็ <laughs> ก็เข้าประชุมปกติครับ
อ่า ครับ
ช่วงเวลานั้นก็ผ่านไป
ครับ
พอผ่านไปเสร็จก็ มันมีช่วงหนึ่งที่ต้องกลับเข้ามาในกรุงเทพอีก
อืม
ด้วยความสงสัยที่ผมบอกครับว่า
เออเออ
ผมก็ยังวนเวียนกลับไปแต่แต่ไม่ไปพักนะครับ
ครับไปหาข่าว
ก็ไป อ่าไปหาข่าวไปกินข้าวรอบๆแล้วก็ไป
โอ้
มันจะมีอ่าบ้านรอบๆโรงแรมอะครับ
ครับ
อยู่ก็ไปถามครับ ก็ได้ความว่า โรงแรมเนี้ยมันเคยมีประวัติ
ครับ
แม่บ้านประมาณเนี้ยครับที่ผมเล่าครับ เคยเสียชีวิต ครับ
อืม
เคยเสียชีวิตในโรงแรมเลย
ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้สาเหตุครับไม่ไม่รู้สาเหตุ
เออเออเออ เออ
ก็รู้แค่ว่ามีประวัติการเสียชีวิตแต่ก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นอะไร
ครับ ครับ
ครับ ครับเรื่องราวก็ก็ประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
โอ้ยไอไอไอที่น่ากลัวคือ ถ้าเรา ฝันคนเดียว
ครับ
โอเคเราอาจจะคิดมาก
ใช่ครับ
ก็ได้ถูกป่ะ
ถูกครับ
แต่สิ่งที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นคือเพื่อนบอกว่า มึงไม่ได้ฝันหรอกเพราะกูก็เห็นเหมือนกันแล้วกูเห็นมึงคุยกับเขาด้วย
ใช่ครับ
แต่ที่เขาไม่เรียกเพราะเขาน่าจะ ไม่อยากแสดงตัวว่าเขาตื่นอยู่
ใช่ใช่ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเขาบอกเฮ้ยคุยกับใครแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
อาจจะไม่ได้นอนโรงแรมนั้นก็ได้ครับ
โอ
<chuckles> คืนนั้น
้ แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้มาน่ากลัว
ใช่ครับไม่ได้มาน่ากลัวครับ
เหมือนกับเขามาทำหน้าที่ของเขาซึ่งมันอาจจะผิดเวลาเพราะเรานอนอยู่
ใช่ครับ
แล้วก็ทุกโรงแรมผมเชื่อว่ามันไม่มีนโยบายไหนหรอกที่จะให้แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดในยามวิกาลตอนกลางคืนถ้าลูกค้าไม่ได้เรียก
ใช่ครับ
ถูกป่ะไม่ใช่แบบ
ใช่
เขาจะมีคีย์การ์ดที่มันเปิดห้องไหนก็ได้อะเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเห็นลูกค้าอยู่เขาจะต้องออกไปก่อน หรืออาจจะต้องขออนุญาตแต่เนี้ยดูเหมือนว่าเข้ามาเลย
ใช่ครับ ครับ
โอ้อ๋อมีแม่บ้านเนี่ยเคยเสียชีวิตที่นี่
เสียชีวิตใช่ครับในโรงแรมนั่นแหละครับ
แต่ไม่รู้ว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
ใช่ครับ
อ๋อ ชุดที่เขาใส่น่าจะเป็นชุดยูนิฟอร์ม
ใช่ครับชุดชุดยูนิฟอร์มเลยครับ
แล้ว
ชุดยูนิฟอร์ม
ตอนที่เราไปพักนั่นน่ะเราเห็นแม่บ้านคนอื่นใส่ชุดเดียวกันไหม
ใช่ครับชุดเดียวกับเขาเลยครับ
อุ้ยเหรอ
ใช่ครับชุดเดียวกันกับเขาเลยครับ
ชุดดำเหมือนกัน
ใช่ครับชุดดำเป็นยูนิฟอร์มอะครับ
อ่า ชุด maid อะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
เออเออเออชุด maid ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแบบนั้นแหละครับ
โอ้
ครับ
เออแต่ด้วยความที่มันเป็นโรงแรมผมว่ามันก็ คงต้องมีเรื่องของนี่แหละมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เพราะว่าเดาว่าโรงแรมนี้น่าจะมีอายุอานามพอสมควร
ใช่ครับ พอสมควรครับตอนที่ผมไปพักก็ไม่ได้ว่าเป็นโรงแรมใหม่อะไร
อืม อืมอืมอืม
ขนาดนั้นครับครับ
ผมว่าไม่ใหม่หรอกมันก็จะเป็นโรงแรมที่แบบ ก็ขนาดกลางๆ
ใช่ครับใช่
ส่วนมากก็เอาไว้นอนแล้วก็ตื่นไปนู่นไปนั่นไปนี่
ใช่ ใช่ครับ
เออ
ราคาไม่แพงอะไรประมาณเนี้ยครับ
เออไม่ได้เอามาพักเพื่อแบบความสะดวกสบายอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหม เอ
ใช่ครับใช่ครับประมาณนั้นครับ
อนะฮะ
ครับ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดคุณโอเล่ครับแม่บ้านชุดดำ
ครับ
ขอบคุณมากๆคุณโอเล่ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณโอเล่นะ
ครับผม
โอเคขอบพระคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก